เอามาจะใส่ล่ะ โอ้ สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ ผมอยู่ที่บ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะมาเยี่ยม เรียกว่าเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมบ้าน ตาผู้ใหญ่เก่านะครับ หรือว่าตาตาเคลือบนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในยุคที่ผม เป็นเด็กนะครับ แล้วก็ได้ฟังกลอนะครับ ฟังตีเกาะตีกลอให้มาประชุมกันในลานผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ท่านไม่อยู่นะครับ ก็ไปเกี่ยวหญ้านะครับ อยู่กับคุณยายนะครับ วันนี้ก็ได้มาสวัสดีคุณยายแล้วก็มา ถ่ายทำคลิปมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ออกมาอยู่บ้านลูกชายนอกบ้านนะครับ บ้านหลักอยู่ในหมู่บ้านนะครับ นี่เป็นบ้านสวนนะครับ ก็จะดูคุณยายบอกจะดูธรรมชาติหน่อยนะครับ ดูแบบสมัยโบราณหน่อย อืม
อืม ภาษา
บ้านบ้านปลูกปลูกอยู่สวนนะครับ เป็นไม่ใช่บ้านใหญ่ บ้านใหญ่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ นี่ก็มีเลี้ยงไก่ แล้วก็มีเกษตรนะครับ ถือว่ามานึกถึงในอดีตนะครับ นึกถึง คุณตาในอดีตที่ เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผมด้วย เพราะว่า ท่านเป็นผู้ใหญ่เก่า เดี๋ยวก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ตอนนี้ไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวจะไปตามหาอยู่ เดี๋ยวมาฟังคุณยายก่อน นี่นะครับ คุณยาย ทักทายไปแล้ว ยาย สวัสดีครับคุณยายครับ สวัสดีครับ ยายจักปีแล้วนี่
เจ็ดสิบห้าเจ็ด
อืม
โอ้
สิบหกสิบเขา
เจ็ดสิบห้าจ้ะ
โอ้แล้วคุณตาจักปีมัน
ตามกันมา แปดสิบสาม
แปดสิบสามกับเจ็ดสิบห้าห่างกันอยู่
เจ็ดปี
เจ้าว่าเจ็ดปี
อืมนี่แหละครับ คู่บารมีของคุณตาเคลือบนะครับ
แต่ยายแล้วยังอยู่
<laughs> คู่บารมี <laughs> อารมณ์ดีสุดๆ ตอนนี้ก็แต่ว่ากับสุขภาพก็ยังดีอยู่ แต่ว่ากับปวดแข้งปวดขาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าโดยรวมก็ดี
อืม
อืม
ตอนนั้นยังฟ้อนได้อยู่
ผ่อนได้เยอะ <laughs> เจ้ายังผ่อนได้เนี่ย อารมณ์ยังดีอยู่เหมือนเดิม
จ้า
<laughs>
ตอน
ก็ไม่
อืม
นั้นก็
เสียหายปืนเราสิไป
หก หกเจ็ดปีเนาะ
คนกำลังสิผ่อนนะ
อืม
กำลังสิผ่อนนั่นกำลังผ่อนมันสงกรานต์ผ่านมา
จ้า
สงกรานต์วังปีนี้เองเนาะ
สงกรานต์กันยัง
พันพันว่าไปหล่ม
อืม
ว่าไปหล่มก็ไปหาหมอ
อืมโตโต
ใกล้จะหายแล้วบ่เนี่ย
อืมเออตกรถ
อืม
ใกล้ยัง
เครือกอ่อนเจ้านั้น
ท่านเนี่ยอยู่เดี๋ยว ข้าวขาข้าวเอา
อืม ครับ
เขาเปียกออกเยอะบางสองเรื่อง
อืม
อืม
กี่เข่ากันยังแสบคือเก่าอยู่เนาะ
แซ่บอยู่
อืม
เหลือปองหนึ่ง
อารมณ์ยังดีอยู่ครับอยู่คนอยู่อารมณ์ยังพลิ้วเหมือนเดิมแต่ว่าอยู่คนเดียวนะอยู่กับตากับยายออกมาอยู่แบบสันโดษ
เออ อืม
ท้ายหมู่บ้านนะครับ
เออ
นี่เบื้องที่วิทยุเพิ่น พานินนะครับนี่รุ่น
<laughs>
มาดูวิถีของคนโบราณอยู่นะครับนี่ครับ
อืม
อ่า
อืมทางข้าวทางข้าวไม่ต้องแล้ว
นี่ ครับนี่ครับหม้อแกงโบราณดังฟืนได้นี่
เออ
สุขภาพดีไม่มีโรคประจำนะครับคุณยายกับคุณตาต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีโรคประจำตัวแต่แค่ว่าร่างกายไม่ไหวเฉยๆมันผุพังไปตามอายุกาลเวลาซื่อๆเนาะแต่ว่าให้ไปหาหมอถือเล่มสมุดแต่บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
บ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยต้องยอมรับคนกินยาต้มกินยาต้มเอง
เออเออหายจ้า
น่าน
ข้าอยู่
รู้รู้ยาด้วยนะครับ อืม
หายไหม
หากใหม่นะครับนี่เป็นบ้าน บ้านสวนนะครับนี่คือแข่งมอนแต่ก่อนนี่ก็คือนี่อะมือโปรเลยเลี้ยงเลี้ยงผ้าไหม
ตอนนี้ยังได้เลี้ยงบ่ยา
อืม
เดี๋ยวนี้เศร้าเลี้ยงแล้ว
เออเขาแต่ขาหักก็เศร้าเลี้ยงวันนี้กำลังสิก็ไม่อยู่กำลังสิปลูกม่วงเลี้ยงไม่อยู่
อื ม บ่สบาย
โอ้จะปลูกไหม
ครับ
อืม
อ่าเราไปดู
ลงไปนี่จ้าลงไปหาน้องกะ
ครับไม่เห็นยังเลี้ยงป้ายังป้ายังนั่น
ก็ร่วมหลายอย่าง
โอ้ป้าร่วมอันนี้นะครับเห็นวอกระตานี่กระตากระสานเองบ่นี่
บ่บ่บ่อันบ่เป็นหรอก
โอ้สารบ่เป็นนี่นะครับ เป็นวิวรอบๆแล้วก็
หอยตามโบราณเลย
ตารางเฮือนบัดเฮาเอิ้นตารางเฮือนนะครับนี่ก็ คือคือกันกับอยู่สมัยห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนะ
อืม
เพิ่น
นี่แหละคือบ้านสวนแล้วก็ คุณยายก็ได้ย้ายมาอยู่กับคุณตานะครับ
เคยใส่แบบเคยชอบแบบนี้นะ
ชอบแบบนี้ไงกันเท่าเท่าห้องที่อยู่แบบนี้คือกัน
ชอบแบบนี้ไทย แต่ว่า แต่ว่าชอบเป็นใต้ถุนบ้าน
<laughs> คือว่าเขาเก็บของมันสิบ่ลืมเนาะยายเนาะเขาว่างไว้หม่องใดก็เอาไว้หม่องหัน
เออ อืมของหลายสิ
นะครับ โอ้นี่นะครับของเยอะสมบัติเก่าเยอะ
เออ
เอามาจากบ้านใหญ่บ่
เออเอามาจากห้างเดียว
โอ้
ตัว
ครับเอามาจากบ้านลูกนะครับ
อืม
โอ้ก็ดีใจมาอ่าพาเฟื่องฟ้านี่ครับเฟื่องฟ้ามาอยู่ศรีสะเกษครั้งแรกก็มาพักกับบ้านคุณยายนี่แหละ
อืม
อืม
ที่ที่มาจากศรีสะเกษนี่แหละก็มา
บ้าน
บ้านบ้านใน
บ้าน
ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานก็มาเยี่ยมคุณยายด้วยวันนี้มาเยี่ยมคุณตาเดี๋ยวจะเดินไปหาคุณตา ไปสอบถามหน่อยตั้งใจมาเยี่ยมนะครับวันนี้ได้มีเวลาก็ตั้งใจมาเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่อปลาหน่อย
มันไปเลย
เออ โอ้ยมอนเพิ่นคืองามแท้
อ้าวว่าว่าไงว่าไง
ยาว่ากำลังเลี้ยง
โอ้
คือปลูกว่าไง
นี่เป็นเป็น
ปลูกเลี้ยงใหม่
เออขึ้นจากแหล่เลย
เป็นหน้าดำบ่ครับนี่ ไผละดำ
มีคิดถึงดักแด้ยาเย
เขาเชื่อเขาเชื่อ
ดักแด้ตอนที่เคยเอาไปให้
โอ้
แซ่บขนาด
เป็นนาดำนะครับ สวยเลย เขากำลังงาม อันนี้ครับเป็นบ่อปลานะครับ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับอยู่ อยู่ท้ายบ้านนะครับ
ย่าจ้ะ
ก็ทำตามกำลังนะครับคนแก่อยู่นะครับ เป็นบ่อปลา แต่ก่อนที่นี่ไม่มีใครมาอยู่นะครับ สวนท้ายบ้านตรงนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ขยายมาอยู่ตามหน้าตามสวนตามนานะครับก็ เต็มพื้นที่นะครับตรงนี้ ถนนก็เป็นถนนเก่า ถนน
อ๋อนี่
เหมือนกับ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
โอ้หน้าดำปล่อยปล่อย
บ้านสวนแล้วก็ธรรมชาติที่นี่มาฝากท่านผู้ชมนะครับหน้าดำ
หน้าดำนะ คอใหญ่มากเลยนะ
คอใหญ่เลยนี่
อืม สมบูรณ์จัง
นามันได้ปุ๋ยจาก โนนบ้านนะครับไหลมาจาก
อืม
โนนบ้านมันก็ทำให้ข้าวสวย
ข้าวสวยเนาะ
นะครับ
อืม
อืม
มีบ่อเลี้ยงปลาน้อยๆเออ
ต้นหมอนมีบ่อเลี้ยงปลานี่มะละกอดกเลย ดูสวนผัก สวนผัก
สวนแบบพอเพียง
สวนผักหน้าบ้านนะครับ นี่ปลูกมันเลย ปลูกมันแบบเลื้อยขึ้นตามรั้วบ้านเลย
แล้วว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว
จริงๆมันก็เป็นเถียงนาแหละครับแต่ว่า
มันอยู่บ้านนา
เออมันอยู่บ้านนาก็มาพัฒนาให้เป็นบ้านก็น่าอยู่เลยนะครับ
แต่ว่า อยู่อยู่ไปด้วยทำสวนไปด้วย
อืมคนแก่ก็จะไม่มีเวลาทำความสะอาดอะไรเยอะเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะครับอืมอายุเยอะมากแล้ว
เอามาเจ้าปลูกอย่าง
ผมมันแก้วมีอยู่ครับใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้สิปลูกสีมาขอเอาอีกอยู่ ขอพัน นี่พริกครับนี่ครับสวนผักคุณตากับคุณยาย
คิดถึงสมัยโบราณจริงๆเลย
โอ้เฟื่องดูแล้วคิดถึงสมัยโบราณนะครับนี่
เคยเห็น
บ้านแบบโบราณ
นานแล้วแบบเนี้ย
ก็รอเก่าเหลือบ่ครับยาย
อืม
โอ้ก็รอเก่าบ่เหลือเนาะ
อืม อันนี้ยังเหลือเป็นน้ำเต้าแบบแห้งเลยนะ <laughs> คลาสสิกแต่ว่า
อืม ไม่ได้เก็บไว้แล้วครับก็รอเก่า
อืม
โอ
เคย้เห็นแบบนี้ในโดนแล้ว
โอ้นี่คือ ฟ้าทลายโจรนะครับที่คุณยายปลูกไว้เป็นเป็นผักเป็นยานะครับ
อืม
อืม ทางเส้นนี้ไปทางเป็นไประหว่างหมู่บ้านนะครับตำบลหนองไฮบ้านโคกนะครับ นี่เป็นทางเก่านะครับแต่ก่อนจะเป็นทางดินนะครับทางโบราณไม่มีไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านนะครับตอนกลางคืนมา มันจะเปลี่ยวนะครับนี่คือทางเข้าไปทางหมู่บ้านหลักนะครับ ก็จะเป็น ต้นไม้สองข้างทางแต่ต่างอยู่ที่ว่ามันมีทางคอนกรีตขึ้นมานะครับความเจริญเดี๋ยวเราไปตามหาคุณตากัน นาแปลงนี้สมัยก่อนผมเคยมาดำช่วยอยู่นะครับตั้งแต่ผมอายุสิบห้า สิบหกนะครับ มาช่วยอานะครับ อาก็คือเป็นน้องชายของพ่อมามีภรรยาอยู่ที่นี่นะครับตามพ่อมานะครับพ่อก็เป็นคน บ้านบอนใหญ่นะครับ ก็มาอยู่ต่างหมู่บ้านแล้วก็มา ตามสายแล้วครับพี่มาอยู่ก่อนแล้วก็น้องมาอยู่นะครับถึงได้มีความเกี่ยวข้องกัน เป็นเป็นญาติพี่น้องกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป หาคุณตากันนะครับตอนนี้ โอ้ทางคันแทใหญ่มากเลยเดินสบายนะครับเดินถือว่าเดินมาเยี่ยมนะครับเยี่ยม คนแก่คนเฒ่านะครับ ในหมู่บ้านนะครับอีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้ฟังเรื่องราว ที่ท่านเป็น ผู้ใหญ่บ้านก็ยังเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัว ยังแข็งแรงดีนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นนาพื้นที่สูงๆแล้วก็ใกล้ ป่าชุมชนนะครับตรงนี้นะครับเป็นป่านี่นะครับป่า ป่าที่เขาเก็บเห็ดกันในหมู่บ้านนะครับเป็นป่าประจำหมู่บ้าน มาดูทุ่งนาแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ ตา เยี่ยมตาผู้ใหญ่เก่านะครับ บ้านโนนสาย อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ โอ้คือคักแท้ ขยันแท้ มาย่ามมาย่าม สวัสดีครับคุณตา โอ้เกี่ยวยาเสยเลย <laughs> หมดได้มาจากเถื่อ
นี่ว่าสามหน้างานนี่
โอ้
สามหน้าเป็นอะไร ถ้าเข้าสามแล้วมันเกี่ยวเนี่ย
โอ้มาเกี่ยวยาดูดูแข็งแรงมากเลยเพื่อน
สองงานนี่ลากลากดิ้นไปหน้า ลากดิ้นหนี
โอ้ยังเกี่ยวยาได้เสืออยู่เพื่อนโอ้
ยายยาบอกว่าแปดสิบสามปูแปดสิบสาม
แปดสิบสามปู่แปดสิบสามนี่นะครับ
แข็งแรงอะนะ
อดีตผู้ใหญ่เก่านะครับมื้อนี้เป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะก็เลยอยากอยากมาถามขึ้นฮอด ขึ้นฮอดสมัยตะกี้ เพราะว่าเป็นผู้ที่ผมเกิดมาก็เจอคุณตาเลยนะครับนี่ คุณตานี่แหละเป็นผู้ใหญ่คนแรกที่ผมได้สัมผัสนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ อืม โอ้ยังแข็งแรงดีอยู่ก็ถือว่าหน้าตายังสดใสกับคุณยายเลย คุณยายมึงหันนั่นเพิ่นเพิ่นเก็บเจ็บแข้งเจ็บขาเพิ่นอืมคุณตายังหน้าตายังแจ่มอยู่เลย
เจ็บขา อืม
อืม
มันมีบอ
งานหนึ่งขุดดิน ขุด
อืม
ขุดให้มันหลุบ
เอาดินไปขายเห็นบ่
ดินไปเขาไปคุ้นในบ้าน
โอ้เขาไปคู่ในบ้าน
อ๋อบ้านบ้าน
คือว่าโพสอาหารเราโพส
เอาดิน เขาต้องการหน้าเฮาตำก็ขายให้ให้
ไทยไหน
ก็เอาดินไปให้หนาดินไปให้เขา
อืม
อ๋อนี่นั่นมั่งนี่ไหม
ครับ นี่บ่อนะครับบ่อปลา
อันนี้ก็
เราก็จะไปได้ขาย
ต้นนี้บ่อเก่า
อ๋อ
อืม
ก็จะบัวเกาเหลือไหม
เหลือไหม
อืม
แล้วหนุ่มแม่หนูป้ามาปล่อยเลย
บ่ น้องในบ้านมีป้าบ่
แล้วก็น้องมาปล่อยสองเทือ
บ่ป้าป้าร่วมบ่
พวกป้าตะเคียนพวกป้าอย่างนั้น
โอ้
พวกป้าตะเคียนพวกป้านี่
ครับวานที่บ่ขึ้นที่นี่ถึงน้ำบ่
วานโยแต่ว่า มันมันมันน้ำมันเพียงน้ำบ่บก
อ
อ๋อน้ำมันืขัง
ม
มันก็ได้เน่า
อืม
มันมันน้ำบก เขาเอาบกน้ำบกแน่
ยาเต็ม
นั่นแน่ก็เอามาเอามาวานลองลองเอามาวานเองนี่
อืม ครับ
หรือมั่วขึ้นเอามาวานเองวานไว้วานไป
ครับ
มันก็บ่ได้ออก
คุณตาให้ถามได้บัดนี้คุณตาเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสายนี่ตั้งแต่ปีพศใด
สองพันห้า สิบแปด
โอ้ผมเกิดพอดีนี่แหละครับที่ผมผมทันที่ว่าเกิดมาแล้วก็ทัน
สิบแปด
คุณตาเคลือบนี่แหละยายสอนนะครับ
วันที่สิบหกกรกฎาคม
สิบหกกรกฎาคม
โอ้ ปูจำเลย
แน่ครับเป็นเป็น
จำเลย
เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านนอนยุคนั้นยุคที่ผมเกิดพอดีนี่แหละครับผู้ใหญ่บ้านคนแรกที่ผมเกิดมาเจอ นะครับแล้วก็แล้วก็สิ้นสุดวาระปีไหนก็ จำได้บ่
ปีปีสี่สอง
โอ้
สี่สองสี่สามเนี่ย
สี่สองสี่สามจักโอ้ก็เกือบจักปีนี่สามสิบกว่าปีบ่
บ่บ่บ่ถึงปี
ยี่ยี่สิบกว่าปี
เออ
พศหนึ่งแปดสองห้าหนึ่งแปดถึงสองสองห้าสี่สองลบสองห้าหนึ่งแปด
สองห้า ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปีนะครับอายุการ
สี่
สองห้าสี่สอง
เป็นผู้ใหญ่บ้านโอ้สมัยแต่ก่อนตีก็ล่อเนาะครับ
ก็รอด
ก็ล่อเหลือบ่เยนี่
เฮ้ยก็มอบไปให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็เช่าใส่เช่าหยัง
โอ
ก็ลอกคืออ้หยัง
มอบไปให้ต่อกับรุ่นรุ่นหลังที่เป็นผู้ใหญ่
หายไปแล้ว เออเรื่องหลัง
อ๋อ
โอ้ก็รอก็คือตัวเคาะนะครับเคาะเรียกลูกบ้านมาประชุม
พอ เรียกว่า
อ๋อ
ตอนตอนเอ่อสมัยก่อนนะเขาจะเอินใส่ก็รอ
โอ้ ปูเป็นตั้งยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปีไงว่าอยู่เท่าไหร่ครับตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
อยู่ช่วงนั้นมันจังซี่วะ
ปกติเขา เด็กปี
อืม
นั่นเรายี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด้
โอ ครับ แต่ก่อนเขาบ่ได้เขาบ่ได้
เป็นน้อง
กล้ากับบาทเลือกตั้งเลยเนาะเขาเขายกมือเอาแม่นบ่สมัยตะกี้
บ่เลือกเลือกเลือกพอดี
โอ้กล้าคือกันบ่
กล้าคือกัน
โอ้ผมนึกว่าจะยกมือเอา
คือคือคือกาเป็นคนแรก ในในเขตตำบลแขม
พวกนี้ไอ้ของตานี่บ่
เออ
โอ้ที่ว่าใช้แบบวิธีการกากบาท
ใส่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 เขตเลือกตั้งกากบาท
โอ้สมัยแต่ก่อนก็คือ
สมัยก่อน
ยกมือ
วันนี้เขาเป็นอยู่นั่น ไปเลือกตั้งมันน้ำแป้นเลือกตั้งมันเนียงเลือกตั้งมันแป้น มีแต่เขาแถวเอาแหละ
เข้าแถวเอาคือจังได
ฮะ
เข้าแถวเอา
อ่าไผเสียเอาเบอร์หนึ่งกับเขาแถวเบอร์หนึ่งเอง
โอ้
ไผเสียเอาเบอร์สองเขาแถวเบอร์สองมันก็นับ
ใส่
นับเอาใส่
ประชาชนนับ
โอ้ใส่แบบนั้นเลยบ่ได้ยกมือเลย
เวลา
วอ
โอ
<laughs> คือดี้แท้
นี่เป็นการเลือกตั้งแบบแบบโบราณนะครับ
แบบว่า
โอ
อ๋อ้ บ่ต้องอันนี้เนาะ
ครับ
นับบ่ได้ต่อ
อืมระโบสถ์ปัจจุบันนี่ก็คือว่าคุณตาเนี่ยเนาะภาษางเนาะ
อืม
เออเป็นคนเหตุ
เริ่มต้น โบสถ์โบสถ์บ้านโนนสายเนาะ
เป็นคนพระเป็นคนมั่ง
ศาลานำบ่ครับ
เป็นสารอาแมนเหมือนเหมือนหมดทุกอย่างเลย
โอ้นะครับบารมีผู้ใหญ่เก่า
แต่ก็รับผิดชอบแต่ก่อนมันบ่มีหยังนะ
โอ้ครับ
มันธรรมดา
ครับ แล้วแล้ว
แต่ว่าเห็นใหม่เหมือน
อืมการปกครองตะกี้มันมันยากบ่มันยากกว่าคือสมัยนี้บ่คือกันบ่การปกครองสมัยตะกี้
แต่ว่าการงานทั้งราชการบ่บ่ใครหลายหรอก
อื
แต่มันหลายอยู่เจ้าพวกนักเลง
ม โอ้สมัยตะกี้
เขาลักควายลักงัว
นนคุณตาทันสมัยขโมยควายขโมยวัวนะครับยุคแต่ก่อน
มันเป็นป่าเถื่อนในเพราะว่าอำเภออุทุมพรมันใหญ่นะ
โอ้มันใหญ่
แต่ก่อนมันก็โพธิ์ศรีเนี่ยขึ้นอุทุมพรหมดมันบ่ล่ะ
โพสีเมืองจันทน์
บึงบูร เมืองจันทน์ขึ้นอุทุมพรหมด
โอ้ครับ
มันก็ขึ้นหมด
อืมขึ้นเบิดมันก็เลยพื้นที่มันกว้าง
บางทีมันกลัว
ครับ อืม
เจ้านายก็บ่มีเจ้านายขี่จักรยานในช่วงนั้น
เจ้านายขี่จักรยาน
เออบ่มีมอเตอร์ไซค์
พวกมาจากอำเภอจังซี่บ่
เออผมตำรวจนี่แหล้ว
ตำรวจก็ใช้จักรยานนะครับรุ่นยุคคุณ
เออ
เออ
ตาเป็นโอ
น้อ้ยน้อยคนในจังจังมีมอเตอร์ไซค์ใช้
ไปจ้ะ
โนเก่าอีหลีเนาะ
เก่า
หนึ่งแปดนะคะ
หนึ่งแปด <laughs> ยุคหนึ่งแปดนะครับ
ไปเก็บเบิ่ง
ยุคเก้าศูนย์เนี่ย
สมัยลงไป ค่าค่ารถไฟจากอุทุมพรกรุงเทพสี่สิบสองบาท
สี่สิบสองบาทโอ้ผลงานนี่ก็คือได้สร้างวัดแล้วก็ได้เฮ็ดทางนี่เฮ็ดหยังบ่ ทางบ้านโนนแต้นเนี่ยนะทางสมัยตะกี้
ทางกับพัฒนาเหมือนน้ำบ้านพัฒนาเหมือน
โอ้
มันนี่ก็กั้นเหมือนโค้งเวนนี่ไปน้องเดินมา
ข้องข้อง
ข้องข้องแมนเห็นว่าได้ออกบาททั้งน้องเป็นยังแมนเหมือน
บ่ของคุณตาบ่เฮ็ดสมัยตะกี้ โอ้
นี่ ว่าบุกเบิกหมด
ครับ
ข้องปลานี่ก็แม่นอ้อมข้องนี่อ้อมร่องก็แม่น
ตอน ครับ ปัจจุบันนี้ก็คือชีวิตหลังเกษียณนะครับ ก็มาทำสวนแล้วก็เฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆสิแหล้วเนาะแล้วก็อยู่บ้านสวนกับคุณคุณยายอืม ครับอืม พอใจไอ้คล้ายๆว่า เป็นประสบการณ์เก่า
อืม
ประสบการณ์เก่าคุณตาที่ตัวเด็ดๆมาฟังนะ
จำได้ค่ะ
ตอนนี้ก็คุณตาก็เป็นที่ปรึกษาเป็นทายกนะครับในหมู่บ้านนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่า ได้ฟังเรื่องราวเก่าๆนะครับที่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าแล้วก็เรื่องราวเก่าๆนะครับสร้างก๊อกนี่ก็ คุณตาผ้าคุดบ่ชาวบ้านคุดบ่สร้างสร้างก๊อกสร้างแซงนี่ไหม ทางหัวนอนบ่
เออสร้างแกก็คือคือได้โครงการมาแล้วก็ พาชาวบ้านคนแหล้ว
โอ้ในยุคของคุณตาเนาะโอ้สมัยเด็กกี้
เอาลงมาไหนมาไหน
ครับอืมสร้างก็วกวังนึงแล้วก็สร้างหัวนอนบ้านวังนึงนี่เนาะที่ผมเห็นนี่เนาะ
สมควรมาไหน สั่งบกสั่งล่าง
แม่นเบิดเลย
สั่งสั่งบกมันสั่งโบราณแต่ได้มาแล้วสั่งล่าง
โอ้ สมัยที่ผมมีน้ำประปาเนาะ
เออ
ก็ก็ขุดบ่อ
อันนี้มันนำเพราะใส่คนมาหลายก็ ใส่โครงการมากอะไปขุดเพิ่ม
ครับอืม
ขุดก็ขุด ขังกันน้ำมัน
มันสิมันมีปัญหาในเรื่อง ปกครองเรื่องนักเลงเรื่องโจรเนาะผู้ร้ายแต่สมัยตะกี้
เออเรื่องโจ้แล้วลำบากกลางคืนก็คำก็ได้ร้องเจ็ดบ้านเขาเงินแล้ว
โอ้ลุยอยู่ผู้เดียว
ไอ้ไอ้จังหวะย่านเขาอ่ะ
อืม
ย่านยังวะ
ครับ เขาว่าลุงเอ่อคุณตาอ่านว่าบ่ยาน
เออ ไอ้น้องมองเขานอนบ้านเนี่ยมันหาหัวคน
น้ำควายเนาะ
บอกน้ำโจ้น้ำคนนักเลงเดียวมา
พวกอูหลักของเนาะ
ออกมาเวียนบ้านนั่นวันพอวอเงี้ยเฮือนมันเรื่องฝากก็ไว้มา
อืม
เคยได้กินข้าวต้มหรือบ่ จังจังย่างน้องคนมันว่า
โอ้
โอ้ย
มันคูตาอ่านบ่ครับ
ต้มซอยกินหมดปีก็เลยบอกมันน่ะ
โจรมันคูตาเนาะ
แล้วมันโคน่ะ
โอ้ วันนี้คุณตาว่าจังไดครับก้นอุบายจากที่เอาชนะใจโตโจรนะครับ
เลยว่า คำว่าน้ำบ่ได้เดี๋ยวยันบ่หนี้ออกจากบ้านไปว่ะ
โอ
มันต้องน้ำแล้วว่ะ
้ นี่เจรจากับเขาเลยบ่กับโจรบ่ยานเลย
แม่นว่าวันอยู่ ว่าว่า
โอ้
มันได้ของมันให้ลูกน้องมันจ้วงของวิสานไปล่ะ
ครับ
มันก็เลยพาบ้านมันสองว่าสิหาไก่ไปต้มน่ะ
โอ้
ความคิดของมัน
ความคิดของเขา
อืม ว่าแล้วกันบอกบ่ใหญ่มันบ่น้ำบ่มีคนหารดอกมันว่า
โอ้เขาก็ว่าคันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คันผู้ใหญ่มานำมันมีคนหารเขาว่า
เออบ่มีคนหารนำดอก
ครับแม่แสดงว่าใจใจเติบอยู่เนาะสกี้เนาะ
ไม่ผู้ใหญ่เนี่ย เอ้ย ไป แต่ก่อนคนบ้านเฮานี่ไปเรียนสาวบ้านโดนยังบ่หันไปไหน
นักเลงหลาย
นักเลงมันไปไปเป็นตำบลผือใหญ่
ตะกี้ตะ โอ
ขึ้นโพธิ์ศรีสุวรรณ
้ ครับครับแต่ก่อนก็คือตำบลผือใหญ่กับตำบลแขมรวมกันก็จะเป็นตำบลที่ใหญ่เดี๋ยวนี้ก็แยกออกมาซอยออกมา แล้วก็แยกหมู่บ้านด้วยเนาะ
แยกหมู่บ้านไว้
ครับ หมู่บ้านเราก็มีสองหมู่ตอนนี้นะครับ โอ้คลาสสิกนะครับโอ้อยากเห็นภาพเก่าๆคือสิบ่ยั่งเนาะเนาะ
อืมอยู่ทางบ้านมีค่ะ
อยู่เฮือนใหญ่มีบ่รูปใส่สีกะกีมีบ่ ได้ถ่ายไว้บ่
บ้าน
ถ่ายไว้อยู่แล้วมันเสียไปหมด
เสียเบิดแล้วโอ้ บ่ได้มีรูปกล้องเนาะสมัยตะกี้ก็บ่มีกล้อง แต่ก่อนนี่ประชุมอันคุณตาประชุมนั่นตีกะล้อนั่นตีกอนั่นน่ะอันมันเดือนละเทื่อหรือจังไดตีเกาะหรือ
ก็ไปประสบความเรื่องมา
โอ้ไปซื้อมอเภอมาก็มาตีเกาะโทรศัพท์ก็บ่มีแนวตะกี้เนาะ
มีอยู่
โอ้ประชุมอำเภอกับมาเล่าพี่เล่าน้องแล้วก็มีเรื่องด่วนโจรละงัวละควายจังซี่บ่ตีกะล้อ
ที่ก็รอ
อืม วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมนะ
คันแจ้งกำนันก็ต้องใส่มาไว้คือใส่ผู้ซอยจริง
อืม
ไปบอกทางกำนัน
ผู้ซอยกับสองคนด้วยกันบ่ครับสมัยตะกี้
สองคนคือกัน
อืมครับ นี่นะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านเก่าของผมนะครับ บ้านโนนสายเป็นผู้ใหญ่คนแรกที่ผมเกิดมาแล้วได้สัมผัสได้มานั่งฟังประชุมแล้วก็ตีกลอคนเยอะมากเต็มเต็มพื้นที่บ้านเลยนะครับ นี่แหละ วิถีเก่าแล้วก็มาเล่าเรื่องเก่าๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่แหละวันกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาถ่ายทอดเรื่องราว แล้วก็ได้เห็นถึง คุณตาอดีตผู้ใหญ่เก่าที่มาเล่าเรื่องราวให้ฟัง แปดสิบสาม ปี วันนี้ก็ยังแข็งแรงดีแล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับผมขอบคุณครับคุณตาครับผมสวัสดีครับ
อ่าครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับชีวิตหลังเกษียณก็อยู่แบบพอเพียงนะครับ ก็มีบ้านใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าคุณตาเคยทำงานนะครับ ก็ต้องมาอยู่แบบนี้แบบเรียบง่ายแล้วก็เงียบๆนะครับ ท้ายบ้านนะครับ อดีตผู้ใหญ่บ้าน ยี่สิบสี่ ปีนะครับ คุณตาเคลือบยายสอน เป็นผู้ใหญ่บ้านโนนสายตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ